ศรีสุวรรณจี้สรรพากรสอบเงินบริจาคฌอนใช้ตามวัตถุประสงค์หรือไม่ นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เปิดเผยว่าจากกรณีที่สังคมออนไลน์ วิพากษ์วิจารณ์กรณีนายฌอน บูรณะหิรัญ แสดงการรับเงินบริจาคกว่า แปดแสน บาท แต่ปรากฏว่ามีการนำไปใช้บริจาคช่วยโควิด สิบเก้า ไม่ช่วยไฟป่าตามวัตถุประสงค์ขอรับเงินบริจาค และนำเงินไปผลิตสื่อเพื่อประโยชน์ส่วนตนกว่า สองแสนห้าหมื่น บาท อีกทั้งยังไม่มีการเปิดเผยยอดบัญชีรายรับเงินบริจาคนั้น มีการตั้งข้อสังเกตจากประชาชนทั่วไปว่า เอกสารหลักฐานที่ฌอนนำออกมาชี้แจงนั้น ส่วนใหญ่เน้นที่การจัดทำสื่อ สร้างภาพลักษณ์ให้ตนเอง และการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อนำไปช่วยโควิด สิบเก้า โดยช่วยโรงพยาบาลต่างๆหลายจังหวัด ไปจนถึงอำเภอเว้ง จังหวัดนราธิวาส มิได้เป็นการนำเงินบริจาคเพื่อวัตถุประสงค์ของการช่วยดับไฟ เป็นการตามเฉพาะที่แจ้งในเพจส่วนตัว ตอนขอรับบริจาคแต่อย่างใด การกระทำดังกล่าว จึงไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการรับบริจาค อาจเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน ตามปอมาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด นอกจากนั้น รายการค่าใช้จ่ายตามหลักฐานใบเสร็จที่นำมาแสดง ปรากฏว่าบางบิลเป็นชื่อบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นการนำไปแอบอ้างการเคลมภาษี เพื่อขอยกเว้นภาษี หรือลดภาษีประจำปีของบริษัทดังกล่าวได้ ซึ่งหากทำเช่นนั้นจริง ย่อมมีความผิดฐานแจ้งความเท็จ ตามปอมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ประกอบพรบประมวลรัษฎากร สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้ ทั้งนี้ผู้ที่จะต้องตรวจสอบการใช้จ่ายเงินบริจาคดังกล่าว ว่ามีการรับการจ่ายเงินเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการรับบริจาคทุกบาททุกสตางค์หรือไม่นั้น คือกรมสรรพากร ซึ่งจะสามารถชี้ให้เห็นว่าเงินบริจาคทั้งหมดมีแค่ แปดแสน กว่าบาทจริงหรือมากกว่านั้น มีการนำเงินบริจาคไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว และหรือใช้ในนามบริษัท แล้วนำมาแอบอ้าง เป็นการบริจาคส่วนตัว หรือบริจาคโดยบริษัท มิได้กล่าวถึงการรับบริจาคมาหรือไม่ อย่างไร ด้วยเหตุดังกล่าว สมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย จึงได้ทำคำร้องเป็นหนังสือไปยังอธิบดีกรมสรรพากร เพื่อขอให้ใช้อำนาจตามกฎหมาย ในการตรวจสอบการยื่นแบบรายได้ ประจำปีของฌอน บูรณะหิรัญ และบริษัทที่ปรากฏในบิลว่า มีการแสดงแบบรายได้ รายจ่าย เป็นไปตามข้อเท็จจริงหรือไม่ หรือมีการแอบอ้างการใช้จ่ายเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ที่ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการรับบริจาคดังกล่าวหรือไม่ต่อไป